ผมบังเอิญไปเจอเกมหนึ่งใน Roblox มาครับ เป็นแนว Warz แนว SCUM ใครเคยเล่นเกมประมาณเนี้ยก็น่าจะคุ้นเคยกับระบบดีนะครับ ผมเนี่ยได้เข้าไปเล่นมาบ้างแล้วนะครับผมตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับ Unturned ใน Steam นะครับ แต่ว่าเล่นง่ายกว่า การเข้าถึงก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ ping ก็ไม่ค่อย lag สักเท่าไหร่ ใครที่คอมไม่แรงหรือมือถือไม่แรงเนี่ยก็เล่นได้นะครับ แถมมีระบบ map ให้ด้วย เราก็จะสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ใดนะครับผม ก็เลยมีความคิดว่าจะเพิ่มคอนเทนต์เกมนี้เข้าไปในช่องนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งไปหาซอมบี้ให้ดูสักตัวนะครับ คือที่ผมบอกว่ามันเหมือน Unturned เนี่ย คือมันเกิดมาพร้อมไฟฉายเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้เล่นนานและไม่มั่นใจว่าใช่ Unturned หรือเปล่านะครับ ที่เกิดมาพร้อมไฟฉาย เราสามารถเอาไฟฉายไปเขกกระบาลได้นะครับผม ไอ้ข้างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าขวาล่างนะครับ มันเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างอาจจะเป็นสถานะเลือดออกหรือว่าตกอกตกใจหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ เพราะยังไม่ได้เล่นเกมนี้ไปไกลสักเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะคราฟของได้ด้วยนะครับผมกดตัวน่าจะเป็นตัวแท็บนะครับผมกดแท็บถ้าเล่นในคอมนะ เราก็สามารถคราฟได้นะครับ จะเป็นพวกกระสุนปืนนะครับ แล้วก็เป็นพวกอาวุธ เราก็สามารถที่จะคราฟได้ใช้เทปกับเหล็กนะครับ ประมาณนี้คราฟธนูได้นะครับผมสำหรับคนที่ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในการฟาร์มของนะ เจอซอมบี้อีกแล้วโอ้ฟาดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้ยโอ้ยโอ้ผมฟาดไม่โดนเองครับ <laughs> กากครับกากเกินโอเค ก็เราเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะเพิ่มคอนเทนต์นี้ยังไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นแบบคลิปยาวเหมือนพวก Toilet หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะมันออกไง กดตัว E ครั้งหนึ่งกดหาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นช่องๆขึ้นมา ให้เหมือนคุณกดค้นหานะครับ มันให้ feel เหมือน Arena Breakout เลย ก็คือพอเราเจอของเนี่ยเราไม่สามารถเก็บได้เลย เราก็ต้องกดสำรวจก่อน เอาเมาส์ไปชี้ อันนี้ก็จะมีกระสุนนะครับ แนะนำว่าเกมนี้ถ้าเจอกระสุนก็เก็บๆไปเถอะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก มันค่อนข้างที่จะเจอปืนง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้น มีน้ำสกปรกนะครับ แล้วก็มีซีเรียลเราก็เก็บไป ตรงนี้มีอะไรหว่า ชี้ไป มีซีเรียลแล้วยังไม่เอาครับ เพราะว่าเรายังไม่มีกระเป๋านะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับขวดโหลน้ำผึ้ง black T-shirt อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้เป็นไฟนะครับผม จริงๆเราก็มีไฟฉายอยู่แล้วนะ ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกัน black T-shirt อีกแล้ว ปล่อยครับ บางทีปืนมันก็จะมาเกิดบนเตียงบนตู้อะไรแบบนี้นะจากที่ผม ลองเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดออกมาเพื่อที่จะ อัดคลิปนะครับอันนี้เป็นแจ็คเก็ต ใส่แจ็คเก็ตรู้สึกเหมือนจะ กว้างขึ้นปะ เราดับได้นะครับกดตัว Q โอ้มันไม่ได้กว้างขึ้นนะ ใช่ไหมไม่ได้กว้างขึ้นครับโอเค ปิดไปครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะในบ้านหลังนี้ หมดแค่นี้แล้วล่ะนะครับ ผมได้แต่หวังเล็กๆว่ามันจะมีกระเป๋าสะพายให้ผมสักใบ เพื่อที่ทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับในเมื่อมันไม่มี เราก็คงจะต้องเดินกันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยเปลี่ยนเกม ถ้าเราเดินตามเส้นถนนไปเนี่ยเราก็จะเจอกับ สถานที่นะครับผม ตามที่เขาบอกเลย อันนี้ผมน่าจะวิ่งถูกที่นะเราก็จะวิ่งไปนะครับมีระบบหิวด้วยนะครับผมเป็น อาหาร และน้ำ Energy เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะมีผลกับการที่เราไม่ได้นอนหรือเปล่าคือผมยังเล่นไม่ได้ไกลมากนะเลยไม่รู้นะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป Radio Town นะครับตอนแรกว่าจะไปตรงโรงงานแต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีลูกศรบอกนะมีแค่เป็นจุดบนแผนที่ก็เลย ไม่รู้เราวิ่งไปไหนแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะวิ่งไปตรงนั้นกันเจอซอมบี้อีกแล้ว คนหรือซอมบี้น่าจะเป็นซอมบี้แหละครับเราสามารถหักกิ่งไม้ได้ด้วยนะ หักกิ่งไม้มามันจะอยู่ในกระเป๋าปะ อยู่นะครับกิ่งไม้อยู่ในกระเป๋าแล้วไปไหนละ เอา ยังไง เทคมา เราเอามาใส่เป็นอาวุธได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้หรอกนะครับ ถ้าได้นี่คือหามาก ได้ไหม เอาหายแล้วโอ้ช่างมันครับ จะไปแคร์ ตรงนั้นซอมบี้ตีกันเราก็ช่างหัวเขา เกมนี้มีระบบ PVP ด้วยนะครับเราสามารถที่จะ PVP กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับมันก็เหมือนกับ Warz นั่นแหละเหมือนกับ Scum นะครับสร้างบ้านสร้างอะไรแบบนี้โย อะไรคือโย follow me เขาพูดกับใครอ๋อเพราะมีคนแถวนี้หรือเปล่า เราอยู่ใกล้กับผู้คนแถวนี้หรือเปล่า อันนั้นน่าจะเป็น World Chat นะครับน่าจะมีการปรับได้ เราเจออะไรบ้างวะ หาก่อนนะครับเผื่อเจอของดีๆไม่เจอก็ไม่เป็นไร มีแต่ blue shirt นะครับก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมผมต้องการกระเป๋าสักใบนะครับ เพื่อที่จะขนของได้มากขึ้น แต่ก็เหมือนว่าเราจะไม่เจอกระเป๋าเลย เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้น่าจะโดน loot ไปแล้วระบบ loot ไม่มั่นใจอีกนั่นแหละว่ามันจะมา รีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมีการ reset ของตามสถานที่ต่างๆไม่งั้นคนที่ loot ไปแล้วก็ จะไม่สามารถแบ่งให้กับผู้เล่นคนอื่นได้อ้อมีเข็มทิศนะครับ แต่มันจะมีประโยชน์จริงไหมอ่ะ เพราะเรามีแผนที่อุ้ย คนเหรอ ผมเจอคนครับ เขาจะฆ่าผมไหม เขาจะฆ่าผมไหม เขาคงไม่ฆ่าหรอกเขาคงใจดีแหละผมไปละ เฮ้ย เขาใส่หน้ากากแบบที่ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะ คือแบบ ปิดประตูแล้วกัน <laughs> ไปละ เฮ้ย ผมจะออกไปนี่หว่า โอ้ใจเต้นตุบๆเลยครับ <laughs> เจอคนเมื่อกี้ใจเต้นตุบๆเลย <laughs> แถมถือขวานด้วยนะครับ โอ้โห เขาน่าจะดวงดี มีขวาน เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราไม่มีอะไรเลย เขาคงไม่ตามมาฆ่าเราใช่ไหม คงไม่หรอกมั้ง พวกซอมบี้บางตัวที่เราตีนะครับ มีโอกาสที่จะ drop ของดีๆเหมือนกัน ตอนที่ผมเข้ามาเล่นครั้งแรกผมตีมันตายแล้ว ผมได้กระเป๋าใบใหญ่เลยครับ โคตรดี และหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้อีกเลย แล้วคนเมื่อกี้ก็ดูเหมือนว่าจะ ไปแล้วนะครับ เขาอาจจะยังอยู่ในบ้านหลังนั้น อาจจะมีอะไรสักอย่างที่เขาสามารถทำได้นะครับ แต่ ไม่ใช่ประโยชน์กับเรา <laughs> เฮ้หวัดดีซอมบี้ ขอฟาดสักที โอ้สองทีตายนะครับ นี่ถ้าเป็น Unturned นี่น่าจะฟาดหลายทีเหมือนกันแหละครับ กว่าไอ้พวกผีดิบพวกนี้มันจะตายเนี่ย เราอยู่ตรง Radio Tower ยังไม่อยู่นะครับ ยังไม่อยู่ สำรวจไปก่อน ไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไร ถ้ามีสร้างบ้านด้วยเนี่ยมันจะเป็นเหมือน SCUM เลยนะครับ จะดีมาก คิดว่าในอนาคตอาจจะ มีถังน้ำมัน อ้อ ลืมบอกครับ เราสามารถที่จะ ขับรถได้นะครับ ถ้าเราเจอรถ มีกระสุนแมกนัม แต่ยังไม่เจอปืน เก็บไปครับ ถังน้ำมัน มันบอกว่า เรามีพื้นที่ไม่พอ น่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ 2.45 เรามีพื้นที่ในการเก็บของไม่พอครับ เอาไปได้แค่นั้น ไม่เป็นไรครับ เอาไปได้แค่ไหนก็แค่นั้น เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะไปเจอรถหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า มีปืน เชี่ย เอาปืนเก็บเสียงแล้วกัน เรามีกระสุนกี่นัด 5 นัดครับ กระบอกนี้ล่ะ โอ้โห 5 นัดก็ยังดีกว่าไม่มีครับ เผื่อเจอคงเจอคนนะ ก็ยังใช้เป็นเครื่องมือการต่อรองได้ครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่มีระบบ voice chat นะครับ ไม่งั้นผมน่าจะเปิดไมค์คุยกับเขาไปเมื่อกี้แล้ว ส่วนตัวคือขี้เกียจพิมพ์ครับ มีปืนแล้ว ข้างหน้ามีรถปะ ถ้าข้างหน้าเป็นรถแต่ไม่มีน้ำมันเราสามารถเติมได้ เรารื้อพวกซากนี้ได้เหมือนกันนะครับ ว้าว ของดีครับ เฮ้ย เราเจอมีด เราเจอมีดแล้วครับ แต่เดี๋ยวนะ เรามีมีดแต่ไฟฉายเราไปไหน เอาไฟฉายเราคืนมาครับ ถึงไฟฉายจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังสำคัญอยู่ drop ไปครับ ขอเอาไฟฉายมาแล้วกันนะ เอาไฟฉายคืนมาใส่ช่อง5ช่อง5ดีกว่าครับ อันนั้นเป็นคนไหม ไม่ใช่คนหรอก เราลองเทสปืนดีกว่าครับว่าถ้า อุ๊ยมี ผมว่ากลางคืนนี่มันก็วางเวงนะ ยิงเจาะหัว ตายไหมอุ้ยนัดเดียวตายครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เกมมีความสมจริงครับ บางเกมที่ผมเล่นใน Roblox นะ เจอซอมบี้ยิงหัวไม่ตายครับ พวกเกมแนว Survival เอาตัวรอดเนี่ย อย่างน้อยก็ยิงแล้วตาย กระเป๋าปะไม่ใช่กระเป๋า มันเป็นกระป๋องเปล่านะครับ empty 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 ไม่มีอะไร search สิ อยากได้กระเป๋ามากเลย Come here มานี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะตรงนั้น เอาละ แล้วไฟฉายผมไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ เอาไฟฉายก็อยู่อ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร เอาแล้วมาเล็งธนูอย่างงี้ มันก็ เอาไง เอาไง เอามาเล็งธนูใส่อย่างงี้เอ้ย เหลือสองนัด เหลือสองนัด ชิบโอ้ปืนกล ปืนกล โอ้โห ไปครับแยกย้าย โอ้ยแต่ยิงหัวคนนัดเดียวไม่แตกครับ ยิงซอมบี้นัดเดียวแตกหัวคนไม่แตก เดี๋ยวผมมาทำคลิปเกมนี้ดีกว่าลงช่องนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ